ทุกคนครับวันนี้ผมมาถ่ายรูปบ้านนะครับเป็นบ้านสองชั้นพิกัดสันทรายหนองจอมนะครับซึ่งผมเคยลงในสตอรี่ไว้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมวันนี้ผมมาถ่ายรูปเก็บรายละเอียดไปละนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้เห็นนะครับผมเอาเป็นแบบว่าเรียกน้ำย่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าภายในห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับผมชั้นบนเนี่ยเขาจะมีสองห้องนะแล้วก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวแบบเนี้ยทั้งสองห้องเลยนะครับผมให้ดูก่อนอ่ะ ห้องน้ำนะครับแบบนี้นะครับมีการก่อการแยกโซนแห้งโซนเปียกใส่กระจกให้ชั้นบนเนี่ยเขาปูเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี นะครับแบบนี้นะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับผมคือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะแต่ก่อนไปครับอ่ะดูชั้นบันไดก่อนนะฮะ เอส พี ซี เหมือนกันราวจับบันไดเป็นแบบไม้และห้องนอนห้องนี้ครับไคลแม็กนี่ <laughs> เป็นห้องที่มีห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกัน นะครับคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้เลย นะครับนี่แบบนี้นะก่อนจะไปถึงจุดไคลแม็กให้ดูห้องนอนอีกทีนึงนะฮะกว้างมากดูครับเดี๋ยวผมวนแบบให้ดูนี้เลย ดูครับห้องนอนใหญ่นะครับนี่ไคลแม็กมาแล้ว นี่ครับ หลังบ้านครับโอ้โห วิวหลังบ้านนะครับ ติดทุ่งนานะครับผมนี่นะแล้วก็มีวิวภูเขาอยู่ด้านหลังผมนะครับ เปิดเบียร์สักกระป๋องหนึ่งนะฮะนั่งกินแบบนี้ นะครับนั่งดูเขาปลูกข้าวสุดยอด นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมราคาบ้านหลังนี้เพียงสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับผมเป็นบ้านสองชั้นพื้นที่ห้าสิบสามตารางวานะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดฝากติดตามชมผ่านเพจ PS Home ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับทุกท่านครับแต่ว่าผมอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นบ้าน แบบจริงๆสักรอบหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูคลิปเต็มกันนะครับนี่ นี่นะครับโอ้โห ครับบ้านสองชั้นพร้อมโอนนะครับดูนะฮะ ดูครับเดี๋ยวเราจะมีรีวิวภายในบ้านภายนอกบ้านทั้งหมดอีกทีหนึ่งผ่านเพจ PS Home นะครับผมวันนี้เรียกน้ำย่อย แบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่นะครับพื้นที่กว้างๆ บ้านสไตล์สวยๆแบบนี้นะครับผมพิกัดสันทรายหนองจอมสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับผมตอนนี้มีแค่หลังเดียวเท่านั้นที่เขาจะขายราคานี้เดี๋ยวหลังต่อไปที่เขาขึ้นโครงหลังคานะขึ้นเลขสามแน่นอนนะครับผมคนที่ดูคลิปนี้และสนใจสามารถเตรียมเอกสารแล้วก็มาดูบ้านจริงของเราได้เลยนะครับผมสองเก้าแปดนะฮะสองเก้าแปด สองเก้าแปด สองเก้าแปด สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทห้าสิบสามตารางวานะครับทุกท่าน อ่ะดูเอาแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับผมแล้วเจอกันครับ